สวัสดีครับทุกท่านเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องของหลักการเงินของพระเจ้า ซึ่ง หลักสูตรนี้นะครับทาง CCI เองหรือ Crossing Cultures International เนี่ยก็มีข้อตกลงร่วมกับพันธกิจคราวนะครับซึ่งพันธกิจคราวเป็นคนเขียนหลักสูตรนี้นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากมายในพันธกิจของพระเจ้า เรามาดูด้วยกันเลยนะครับสำหรับ เรื่องของหลักการเงินของพระเจ้านั้นได้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ หลักการเงินของพระเจ้าเนี่ยก็ มี อยู่ 6 ตอนนะครับซึ่งเป็น 6 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกนั้นก็คือประเด็นสำคัญเกี่ยวข้องกับนิมิตพันธกิจ ค่านิยมหลักนะครับแล้วก็ 3 ช่องทางหลักในการทำพันธกิจ ในส่วนที่2นะครับหรือตอนที่2นั้นก็จะพูดถึงบทนำก็จะพูดถึงความรับผิดชอบของพระเจ้าและความรับผิดชอบของเรา การทำงาน สัญญายินยอมสละสิทธิ์และก็บันทึกรายการรับและรายการจ่ายนะครับ บทที่3หรือตอนที่3พูดถึงเกี่ยวข้องกับการขอคำปรึกษา และก็การใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ตอนที่4พูดถึงหนี้สินและรายการหนี้สิน ตอนที่5พูดถึงการถวายและการเก็บออม ตอนที่6พูดถึงความสัตย์ซื่อสุจริตและนิรันดรการนะครับซึ่งเป็น ตอนที่จะสรุปอย่างดีนะครับในเรื่องของหลักการเงินของพระเจ้า เรามาดูทีละประเด็นด้วยกันนะครับในเรื่องนี้เราเริ่มตั้งแต่ แรกก่อนเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ พระคัมภีร์ และ กระเป๋าเงินของเราหลายครั้งเนี่ยเราก็มักจะเคยได้ยินคนที่พูดถึง เรื่องพระคัมภีร์ กับเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของกระเป๋าเงินเนี่ยว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน บางคนก็พูดประโยคนี้ซึ่งเราได้ยินบ่อยๆคืออย่าเอาพระคัมภีร์มาอ้างเลยปล่อยให้พระเจ้า เป็นเรื่องของที่โบสถ์เถอะตอนนี้เรากำลังพูดถึงธุรกิจอยู่นะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราได้ยินบ่อยมากๆแล้วก็หลายคน ก็มักจะมีความคิดในเรื่องนี้ว่าพระคัมภีร์และธุรกิจนั้นเป็นคนละเรื่องกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับพี่น้องที่เราจะเชื่อม สะพานระหว่างพระวจนะของพระเจ้ากับชีวิตการเงินของเรา ถ้าเราดูในพระวจนะของพระเจ้าแม้แต่สาวกของพระเยซูคริสต์เองนะครับ ก็ยังทำได้ยากด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งเดียว ที่จะเชื่อมพระคัมภีร์เข้ากับกระเป๋าเงินของเรา หรือเข้ากับธุรกิจของเราได้ก็คือ เราต้องทำให้พระคัมภีร์นั้น เล็กพอที่จะยัดใส่ลงไปในกระเป๋าเงินของเรา ในรูปเราเห็นว่าพระคัมภีร์ก็ใหญ่มากนะกระเป๋าเงินเราเล็กนิดเดียว แต่เราจะทำยังไง นั่นก็คือเอาหลักการในพระคัมภีร์เนี่ยมาใส่ในกระเป๋าตังค์เรา หรือเชื่อมโยงให้พระคัมภีร์และกระเป๋าสตางค์เราเนี่ยมันเชื่อมโยงเข้ากันให้ได้ มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งนะครับ ได้เขียนหนังสือ เล่มหนึ่งที่ชื่อว่าแสวงหาศักดิ์ศรี แล้วก็ในหนังสือนั้นเขียนถึงวิธีการจัดการทรัพย์สินไว้ว่า วิธีการจัดการทรัพย์สินของเราถูกกำหนดโดยค่านิยมทางสังคมของเรา เรามาดูด้วยกันนะครับว่าการจัดการ ค่านิยมของเรานั้นเป็นยังไงนะครับ ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพูดว่าวิธีการจัดการทรัพย์สินของเราถูกกำหนดโดยค่านิยมทางสังคมของเรา ถ้าเราจะดูสังเกต ลำดับ ต่อไปนี้นะครับ ที่จะไปสู่การจัดการทรัพย์สินของเรานะมันเริ่มจากว่าการจัดการทรัพย์สินของเรานั้นทำไมครับ ถูกกำหนดโดยค่านิยมทางสังคมของเรา นั้นวิธีการจัดการทรัพย์สินของเรานั้น ในความเป็นจริงถูกกำหนดโดยค่านิยมทางสังคมของเราจริงๆ เช่นถ้าสังคมของเราเนี่ย เห็นว่าการใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ค่านิยมทางสังคมนั้นเนี่ยก็จะไปส่งผลต่อการจัดการกับทรัพย์สินของเราคือต้องทำไมครับ หาเงินมาซื้อ สมาร์ทโฟน รุ่นที่มัน แพงๆได้ แต่ในขณะเดียวกัน ในบางประเทศ ค่านิยมของสังคมเขามันไม่จำเป็น ที่จะต้องใช้สมาร์ทโฟน นั่นเขาก็จัดการทรัพย์สินของเขาตามค่านิยมทางสังคมที่เขามี และค่านิยมทางสังคมของเขาล่ะครับ เป็นผลมาจากอะไร ค่านิยมทางสังคมของเขาเป็นผลมาจากความเข้าใจของเขา ต่อโลกรอบตัวของเขา นั้นสังคมแต่ละสังคมเนี่ย จะจัดการค่านิยมทางสังคมก็ต่อเมื่อเขาทำความเข้าใจ อย่างไรเกี่ยวกับโลกรอบตัวเขา แต่ในการที่เขาจะจัดการ กับ โลกรอบตัวเขาเนี่ยอย่างไร ก็เป็นผลมาจากค่านิยมทางศีลธรรม เห็นไหมครับ ประเทศไทย มีพื้นฐานศีลธรรม อย่างหนึ่ง จากศาสนาหนึ่ง ทางยุโรปก็มีพื้นฐานศีลธรรม ทาง ความเชื่อ ในศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับ ดังนั้นค่านิยมของศีลธรรมเนี่ย ก็ส่งผลต่อความเข้าใจของเราที่มีต่อโลก แต่ค่านิยมทางศีลธรรมเนี่ย ก็เป็นผลมาจากว่าเราเชื่อว่ามีพระเจ้าจริงหรือไม่ อันนี้เป็นมูลเหตุเลยครับ ถ้าเราไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าจริง มันก็จะส่งผลเพราะหลายศาสนาก็ปฏิเสธว่าไม่มีพระเจ้าใช่ไหมครับ และเมื่อเขาไม่มีพระเจ้าปุ๊บเนี่ยมันก็ส่งผลต่อความเข้าใจของเขาต่อโลกรอบตัวของเขา และเมื่อนั้นเนี่ยก็จะมีการส่งผลต่อค่านิยมทางสังคมและก็เป็นค่านิยมเป็นวิธีการจัดการทรัพย์สิน ของคนเหล่านั้นในสังคมนั้น นี่คือสิ่งที่ R.C. Sproul ได้พูดเอาไว้นะครับว่าวิธีการจัดการทรัพย์สินเราถูกกำหนดโดยค่านิยมทางสังคม ซึ่งเราทั้งหลายเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้า เราเชื่อว่ามีพระเจ้า นั้นความเชื่อว่าเรามีพระเจ้านั่นแหละส่งผลต่อค่านิยมทางศีลธรรมของเรา ที่เราจะใช้จ่ายเงินอย่างถูกต้องตามหลักแห่งพระวจนะของพระเจ้าหรือตามพระประสงค์ของพระเจ้า และเราก็เห็นว่า ค่านิยมทางศีลธรรมเนี่ยก็ส่งผลต่อความเข้าใจของเราที่มีต่อโลกเดี๋ยวเราจะดูจากพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ และความที่เราเข้าใจของเราเนี่ย ที่มีต่อโลกรอบตัวเราเนี่ยมันก็ส่งผลทางค่านิยมทางสังคม ค่านิยมทางสังคมก็ส่งผลต่อวิธีการจัดการทรัพย์สินของเรา ดังนั้นเราจะเห็นว่า พระวจนะของพระเจ้า กับกระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ย มันสามารถจะเชื่อมโยงกันได้ อยู่ที่ว่าเรามีพื้นฐานของความเชื่อที่ว่ามีพระเจ้าหรือไม่ ถ้าเราเชื่อว่ามีพระเจ้า แน่นอนครับการจัดการทรัพย์สินของเรามันจะต้องเชื่อมโยงกับพระวจนะของพระเจ้า ให้เรามาดูในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 31 ถึง 46 ในมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 31 ถึง 46 นั้นก็จะนำพี่น้องให้ดูถึง คนสองกลุ่มนะครับ ซึ่งใน มัทธิวบทที่ 25 เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดี สำหรับเราทั้งหลาย เรารู้ว่าพระธรรมตอนนี้เนี่ยเขียนในขณะที่พระเยซูกำลังพูดคุยเกี่ยวกับ กลุ่มคนที่เคร่งศาสนาและพระองค์ก็อธิบายว่าพระองค์จะทรงแยก แกะออกจากแพะอย่างไร แน่นอนล่ะทั้งสองกลุ่มมั่นใจว่า ต่างฝ่ายต่างก็ได้ไปสวรรค์แน่นอนนะครับแต่พระเยซูคริสต์ ทรงตรัสในตอนนี้ย้ำว่าการกระทำของพวกเขา วงเล็บนิดหนึ่งครับรวมทั้งการเงินของพวกเขาด้วย เป็นพยานถึงสิ่งที่เขาเชื่อ เขาเชื่อยังไง เขาจะ มีวิธีใช้เงินแบบนั้น เรารู้ว่าทุกคนไปสวรรค์ได้เพราะอะไรครับเพราะความเชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์และพระคุณของพระองค์แต่อย่างไรก็ตาม จุดศูนย์กลางในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 31 ถึง 46 นี้เนี่ยอยู่ที่ การที่พระเยซูคริสต์ให้ความสำคัญกับความประพฤติในด้านลับ ที่ไม่เปิดเผย ในชีวิตของพวกเขา และ อย่างหนึ่งที่อยู่ในด้านลับของพวกเขาก็คือ การใช้จ่ายเงินทองของพวกเขานั่นเอง ถ้าพี่น้อง ผู้ประสานงานนำไปแบ่งปันนะครับก็ให้ผู้เรียนนั้นได้เปิดพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เอาไว้แล้วก็มาวิเคราะห์ดูด้วยกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะเข้าใจว่าพระคัมภีร์และกระเป๋าเงินของเรานั้นต้องมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เพราะถ้าผู้ใด ดูแลทรัพย์สมบัติของพระเจ้าได้ ผู้นั้น ก็จะรู้ว่าเขาอยู่ในฐานะอะไร เอาละครับเรามาดูด้วยกัน ในมัทธิวบทที่ 25 ตอนนี้เนี่ย เป็นแนวคิดที่สำคัญ อย่างยิ่งจากพระวจนะของพระเจ้านั่นก็คือวิธีการจัดการกับทรัพย์สิน ไม่ได้อยู่ที่ว่าจำนวนมากหรือน้อยนะครับแต่เป็นการแสดงออกมาภายนอกซึ่งสะท้อนมาจากภายในวิญญาณจิตของเราทั้งหลายถ้า เราจะพูดเป็นภาษาที่เราเข้าใจง่ายนะครับเราก็จะเห็นว่าพระเยซูคริสต์ถามว่าตอนพระองค์หิวจะเอาเงินไปซื้ออาหาร หรืออย่างน้อยซื้อข้าว ผัดสักจานให้เราไหมตอนเราหิวน้ำเนี่ย จะเอาน้ำดื่มไหมเราบ้างหรือเปล่า ตอนเราเป็นคนต่างด้าวต่างแดนเข้ามาในประเทศของเจ้าเนี่ย ขณะที่พระองค์กำลัง หางานทำหาห้องเช่าเนี่ย เราเชิญพระองค์มาพักในบ้านของเราบ้างไหม ตอนที่พระเยซูคริสต์ไม่มีเสื้อผ้าใส่ เราเคยแบ่งปันเจือจานให้พระองค์ไหม ตอนที่พระเยซูป่วยเราเคยไปเยี่ยมหรือดูแลไหม ตอนที่พระเยซูคริสต์ถูก จับเนื่องจากถูกใส่ร้ายอะไรก็แล้วแต่นะครับเราเคยที่จะ กระตือรือร้นไปเยี่ยมพระองค์บ้างไหม ถ้าเราวิเคราะห์แต่ละคำถามที่พระเยซูคริสต์ถามนะครับสาวกหรือคนที่ติดตามพระองค์นั้น แต่ละคำถาม ข้างต้นที่ถามไปนั้น ล้วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงินทั้งสิ้น หาอาหารจะซื้ออาหารหาน้ำหาเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยเห็นไหมครับทุกอย่างเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับการเงินทั้งสิ้น และมันแสดงถึงอะไรรู้ไหมครับ แสดงถึงค่านิยมทางสังคม แสดงถึงศีลธรรม และแสดงถึงจิตวิญญาณ ซึ่งควรเป็นผล ของชีวิตคริสเตียน ที่กำลังเติบโตและเข้าใจมากขึ้นถึงขั้นตอนการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า นอกเหนือจากวันอาทิตย์ แต่วันธรรมดาอีก6วันเนี่ยนะครับเราดำเนินชีวิตอย่างไรกับกระเป๋าสตางค์ของเรา และผู้อื่นที่อยู่ในสังคม ดังนั้นนี่คือสิ่งที่อยากให้ท่านทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสนำไปคิดและนี่คือ เหตุผล ในฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราจะอ่านพระคัมภีร์ดูดีๆนะครับพระเยซูคริสต์นั้นก็ได้เน้นอย่างชัดเจนในเรื่องนี้และพระคัมภีร์นั้นน่ะ จริงๆแล้วไม่ได้บอกเราว่าเราควรจะลงทุน ในธุรกิจเท่าไหร่ หรือควรจะออมเงิน ในธนาคารเท่าไหร่แต่พระคัมภีร์ได้ให้หลักการของพระเจ้าเป็นแนวคิดเพื่อการจัดการด้านการเงินไว้กับเรา ทั้งระยะสั้นระยะกลาง และระยะยาว ให้ในมุมมอง ของพระเจ้าเองนะครับ และนี่คือสิ่งที่ เราทั้งหลายต้องขอพระเจ้าจริงๆให้พระวจนะของพระเจ้านั้น ที่เราจะเผชิญหน้ากับพระวจนะของพระเจ้า และ เป็นความ พยายามที่เราทั้งหลายจะต้อง มีความสัตย์ซื่อกับพระเจ้าก่อนพระคัมภีร์ในลูกาบทที่16ข้อ13ได้บอกว่า ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ ท่านไม่อาจรับใช้ทั้งพระเจ้าและเงินทองได้ สิ่งที่เราเข้าใจก็คือ วิธีที่เราจะจัดการกับการเงิน ให้ดี เพื่อแสดงให้เห็นถึงสภาพฝ่ายวิญญาณของเราถ้าเราเป็นหนี้ย่อมแสดงเห็นว่าสภาพฝ่ายวิญญาณของเราทำไมครับ ยังต้องรับการปรับปรุง งั้นการใช้จ่ายเงินทองของเราหรือวิธีการจัดการการเงินของเรานั้นน่ะ ย่อมแสดงให้เห็นถึงสภาพชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราอย่างแน่นอนนะครับดูอย่างการ แยก แพะออกจากแกะเห็นไหมครับในมัทธิวบทที่15คนที่เป็นแพะก็บอกอะไรครับโอ้ยไม่เคยเห็นเลยพระองค์หิวตั้งแต่เมื่อไหร่กระหายตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้องการเสื้อผ้าตั้งแต่เมื่อไหร่เจ็บป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าเห็นทำไมครับก็จะทำเลยแต่พระเยซูคริสต์บอกว่ากระทำกับผู้เล็กน้อยก็เหมือนกระทำกับพระองค์ด้วย นั้นคนที่เป็นแกะที่พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นแกะนั้นคนเหล่านั้น ได้กระทำ ต่อคนเล็กน้อยและก็จัดการการเงินของเขานะครับที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นอย่างดีและนี่คือสิ่งที่พระเจ้า